สวัสดีครับ วันนี้ร้านบีบีกันอุบลก็มีปืนสั้น บีบีกันมาอัปเดตนะครับ ก็ เจอหน้ากันสักทีนะครับ ปกติจะเจอกับผมที่หลังไมค์ <laughs> ผมจะพูดหลังไมค์ตลอดนะครับ วันนี้ก็เปิดหน้าเลยนะครับ ผมชื่อโอนะครับ เป็นเจ้าของร้านบีบีกันอุบลนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าอัปเดตกันเลย เป็นปืนสั้นบีบีกันทั้งหมดนะครับ ปืนสั้นอัดแก๊สเนาะ ตัวแรกก็จะเป็นวินกันนะครับ วินกันที่ร้านได้มาสองรุ่น เจ็ดสามสาม นะครับ ตัว เจ็ดสามสาม ก็จะมีอยู่สองแบบ นี่นะฮะ อ่ะนี่เป็นสติกเกอร์เนาะ เจ็ดสามสาม ด้ามพลาสติกลายไม้นะครับ นี่นะ แล้วก็ ตัวด้ามพลาสติกสีดำนะครับ อันนี้เป็นคราบน้ำมันจากโรงงานนะครับจระบีเนาะ ส่วนรุ่นนี้ก็เป็น เจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง มีทั้งสองแบบเลยนะครับ ทั้งด้ามสีดำแล้วก็ด้ามพลาสติกลายไม้ แต่ด้ามพลาสติกลายไม้ไม่ได้เอามาโชว์ อยู่ในตู้นะครับ ลืม <laughs> ราคาราคาสองรุ่นนี้ก็จำหน่ายอยู่ที่ราคา สามพันหกร้อย บาทนะครับ เป็นราคาปืนเปล่าเนาะ ส่วน เจ็ดศูนย์แปด ไม่มีนะครับ อ่า มาฝั่งทางนี้บ้างนะครับ ตัวนี้เป็น บีบีกัน ดับเบิลยู อี นะครับ ดับเบิลยู อี อันนี้รุ่น Glock สิบแปด ซี นี่นะครับ สิบแปด ซี มีโหมดปรับยิง full auto ได้ตรงนี้นะครับ นี่ ด้านบนเจาะสไลด์นะครับ สำหรับคนที่ ชอบ Glock สิบแปด ก็จะรู้ดีว่า ดับเบิลยู อี ก็เป็นปืนที่ดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จำหน่ายที่ราคา สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับ สิบแปด ซี ส่วนตัวนี้เป็น Glock สิบเจ็ด Gen สาม นะครับ มีลูกค้าทักมาถามอยู่หลายคนอยู่นะครับ รุ่นนี้นะ ก็มาแล้วเด้อ นะครับ ตัว สิบเจ็ด Gen สาม นี่นะฮะ ตัวนี้ก็จำหน่ายที่ราคา สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ มาอีกหนึ่งรุ่นก็คือ ปืนพระเอกยอดนิยมเลยนะครับ Beretta เก้าสิบสอง พระเอกยุค เก้าสิบ นะครับ Beretta เอ็ม เก้าสิบสอง ดับเบิลยู อี นะครับ สีดำมาแล้วนะครับ นี่ สีดำอย่างสวยเลยนะครับ ตัวนี้ทนมากนะครับ ทน ที่เขาไปยิงเป้าในงาน <laughs> ปีใหม่นะครับ นี่ยิงเจาะดาวนี่นะครับ สีเงินก็มีอยู่ในตู้นะครับ พวกนี้ก็เป็นปืนอัปเดตเนาะ มาอีกหนึ่งรุ่นก็เป็น Glock สิบเก้า Gen สาม สีทราย นี่นะครับ ตัวนี้นานๆมาทีนึงครับ ตัวด้ามสีทรายมาแล้วก็หมดอย่างรวดเร็วนะครับ ปกติเราจะเห็นแต่ สิบเก้า สีดำอย่างนี้นะครับ จะเกลื่อนหน่อย ส่วนสีทรายก็ สวยไปอีกแบบนะครับสำหรับคนที่ชอบเนาะ ตัวนี้ก็จำหน่ายที่ราคา สี่พันหนึ่งร้อย บาทครับ นี่ ราคาที่จะเอ่ยก็คือราคาปืนเปล่านะครับ ส่วนแก๊สกระสุนก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกท้ายคลิปนะครับ ตัวนี้เป็น ดับเบิลยู อี Glock ยี่สิบสาม Gen สาม นะครับ สไลด์เงิน ตัวสไลด์เขาก็จะเป็นสีเงิน ตัดกับด้ามสีดำนะครับ ยี่สิบสาม นี่มีโหมดปรับยิง full auto ได้นะครับ นี่ปืนจริงรุ่นนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็คือเจาะ port ถ้าเป็นปืนจริงก็เจาะ port ลดแรงสะบัดนั่นเองนะครับ เวลายิง full auto มันจะสะบัดแรงมากนะครับ ตัวนี้จำหน่ายอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทครับ มาอีกหนึ่งรุ่น เป็น Glock สิบเจ็ด Gen สาม สไลด์เงินนะครับนี่ตัวนี้ก็ นานๆมาทีนะครับ แล้วก็ที่ร้านก็ได้มาน้อยด้วยนะครับสิบเจ็ด Gen สาม นี่นะฮะจะขายดีกว่าตัวสีดำอยู่นะ <laughs> โอเค รุ่นนี้จำหน่ายอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ Glock สิบเจ็ด Gen สาม มาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Glock สามสิบสี่ Gen สาม เหมือนกันนะฮะตัวสามสิบสี่จะต่างจากสิบเจ็ด ตรงสไลด์เขาจะยาวขึ้นนะครับ ยาวมาอีกหน่อยรุ่นนี้ก็ คันค้างสไลด์แบบเพชรนะครับเหลี่ยมเพชร นี่นะครับสีดำด้านบนเจาะสไลด์นะไอเจาะด้านบนอย่างนี้นะครับสวยครับ แล้วก็ตัว Glock สามสิบสี่เหมือนกันแต่สไลด์เงินนะครับ ก็มาทั้ง ทั้งดำทั้งเงินนะครับ <coughs> ชอบแบบไหนก็เลือกได้นะครับ ตัวสีดำราคาจำหน่ายอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาท ส่วนสไลด์เงินราคาจะแพงกว่านะครับ แพงกว่าสามร้อยก็จำหน่ายอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท นี่นะฮะ เท่ไปอีกแบบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น <coughs> อี เอ็น ซี นะครับ อี เอ็น ซี ที่ร้านก็ได้มาเหมือนกันนะครับ มาช้าหน่อยแต่ก็มานะครับ <laughs> ได้ปันมาเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Glock สิบเจ็ด Gen ห้า สีทรายนะครับนี่อย่างสวยเลยนะครับสีทราย มาจากโรงงานเขาจะมีสติกเกอร์สีดำแปะอย่างนี้ไว้นะผมแกะออกเนาะ จะเห็นโลโก้ Glock อย่างนี้นะครับ สวยมากนะครับ นี่ฝั่งขวาก็ตรงนี้เห็นไหมครับสติกเกอร์เขาแปะถ้าเราแกะออกจะเป็น โลโก้ Glock นะครับ Gen ห้าก็มีคันค้างสองข้างนะครับคันค้างสไลด์เนาะ อ่าส่วนตัวนี้ เป็น สิบเก้า เอ็กซ์ สีทรายนี่นะฮะ สิบเก้า เอ็กซ์ ต่างกับสิบ ต่างกับสิบเจ็ดยังไง คือ สไลด์สิบเจ็ดจะยาวกว่านะครับเห็นไหมครับ สิบเก้าจะสั้นแต่ โครงด้ามโครงเดียวกันนะครับคือจุกกระสุนได้เยอะเท่าสิบเจ็ด แต่สไลด์สั้นกว่า นะครับสิบเก้าต่างกันแค่นี้ครับ อ่ะมาอีกหนึ่งรุ่น ตัวนี้ก็มาน้อยครับสองศูนย์หนึ่งสี่ ไกทองลำลำกล้องทองนะครับ Infinity นี่ปืนจริงก็มีรุ่นนี้นะครับ นี่ ตัวลำกล้องท่อนอกสีทองนะครับสวยมากครับ อย่างสวยเลยนะครับ อี เอ็น ซี เซต อี เอ็น ซี นี่ราคาเดียวกันหมดนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะฮะ มาอีกหนึ่งรุ่นก็ ตัวนี้เป็นรุ่น Glock สิบเก้า Gen ห้า สีดำนะครับนี่ ตัวนี้ก็แกะออกก็จะเป็นโลโก้ Glock นะครับสิบเก้า Gen ห้า นี่ Gen ห้า ตัวนี้เขาจะปาดมุมแบบนี้นะครับ อันนี้ อี เอ็น ซี ก็ติดสติกเกอร์มานะครับ น่าจะกันลิขสิทธิ์ สงสัยจะกลัวโดนลิขสิทธิ์นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็ Glock สิบเก้า เอ็กซ์ นะฮะ สิบเก้า เอ็กซ์ ก็ด้ามจะยาวสังเกตตรงนี้นะครับ สิบเก้า original ด้ามจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้ามสั้น มัน compact นะครับ ตัวนี้ สิบเก้า เอ็กซ์ ก็เอาด้ามของ สิบเจ็ด มาใส่ จุลูกได้เยอะขึ้นนะครับ โอเค ส่วนตัวนี้ก็เป็น สิบเจ็ด Gen ห้า นะครับ ตัว full size นะครับ สิบเจ็ด สวยมากครับ โอเค อี เอ็น ซี นี่ คนที่เล่น บี บี กันก็จะรู้ดีนะครับ ปืนยาว อี เอ็น ซี เป็นปืนยอดฮิตในบ้านเราเนาะ เล่นกันเยอะที่สุดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของ ดับเบิลยู อี นะครับ ดับเบิลยู อี รุ่นไหน Glock ยี่สิบหก Gen สาม นะครับ นี่ ขนาดก็จะเล็กกระทัดรัดเท่าฝ่ามือผมนะครับ นี่นะ มีโหมดปรับยิง full auto ได้นะครับ นี่ โอเคก็หมดอัปเดตตัวนี้จำหน่ายที่ราคา สามพันเก้าร้อย บาท ไอ้ผิดจุด สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่นะ อ่า พักหลังผมจะรีวิว blank gun เยอะไปหน่อยนะครับ จนมีลูกค้าทักมาว่าชื่อร้านพี่บีบีกันอุบลนะ <laughs> ครับ ก็จะรีวิวสลับกันไป พวกนี้ก็จะทยอยอัปเดตรีวิวทีละรุ่นไปอย่างนี้นะครับ สลับกับ blank gun blank gun ก็ที่ร้านก็มีอยู่หลายรุ่นครับ มีสามตู้นี้นะครับ เป็น blank gun ถ้ามีตัวไหนใหม่ๆมา ผมก็จะรีวิวอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวล่าสุดมีข่าวแพมๆว่าจะมี Glock blank gun นะครับ Glock ยี่สิบหก ตัวเล็กมานะครับ ปรับยิง full auto ได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นบีบีกัน ในตู้ก็มีอยู่แล้วนะครับ บางรุ่นก็เอามารีวิวแล้ว บางรุ่นก็ยังไม่ได้เอามารีวิวนะครับ เดี๋ยวจะทยอยทำไปเรื่อยๆครับ ฝากกดติดตามช่องไปด้วยนะฮะ ปืนยาวก็มีบ้าง ประปรายนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ร้าน ใครที่อยู่ใกล้อยากมาชมที่ร้านก็มาได้นะครับ ร้านตั้งอยู่ หนึ่งสามแปดทับสิบสาม ถนนนครบาลนะครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบล ใกล้โรงพักสภ.เมืองอุบลนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม อชอบก็ถูกใจกดไลค์ด้วยนะครับ ผมเพิ่มเติมอีกนิดนึงเมื่อกี้ลืม อัดคลิปไม่ไม่มีสคริปต์นะครับ ผมคิดจะพูดอะไรผมก็พูดเอาเลย ลืมแก๊สกระสุนนะครับบีบีกันปืนสั้นส่วนมากจะเป็นแก๊สกระป๋องนะครับ ตัวนี้ที่ร้านก็มีจำหน่าย ราคา สองร้อยห้าสิบ นะครับ เป็น อี ที พันนะครับ แล้วก็กระสุนโกลเด้นบอลขนาด ศูนย์จุดสองศูนย์ สองร้อยห้าสิบ เหมือนกันนะครับที่ร้านไม่ได้จัดเป็นเซตนะฮะ ซิลิโคนตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ถ้าลูกค้าอยากสั่งซื้อก็เอาตัวไหนเพิ่มก็ สั่งมาได้นะครับร้านก็จะสรุปยอดให้นะครับเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าบางคนก็มีแก๊สมีกระสุนอยู่แล้วร้านก็ไม่อยากจัดเป็นเซตเนาะ บางคนต้องการแค่ ปืนกับ กระสุนอย่างนี้ไม่อยากเอาแก๊สก็ผมก็เลยไม่จัดเป็นเซตนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ